วันนี้เรามาเอาของฝากจากแอมนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่นี่บ้านนาจา ดูนาจาก่อน กล้องเราดีมากเลยนะ หมุนได้ด้วย <laughs> อย่างแรกเลยที่แอมให้มา อันนี้ไม่ได้สั่งแต่ว่านางฝากมาให้ อะไรอะ อะไรวะ ไม่รู้
ขนม
เอาว่าขนมมีแผ่นๆ แต่อันเนี้ยอยากกินมานานมากแล้ว
ขนมมัน
เย้ เดี๋ยวเราให้ดูข้างใน เราแกะแล้ว
ต้องลองชิมด้วยนะ
อันนี้แบบว่าเป็นแบบแผ่นที่ไม่ใหญ่ เพราะว่าแผ่นใหญ่ๆ เวลาซื้อมาใช่ป่ะ ไอ้ตรงกลางๆ มันจะแบบไม่ค่อยอร่อย ชอบกินหัก
แบ่งมั่ง
ๆตอนเราบอกแดกมั่ง ขอให้รู้ว่ามันอร่อยจริง
เอามั่งนะ ขอคุกว่าว่ะ
ใช่ไหม
ขโมยเหลืองหลง
เห็นป่ะเราบอกแล้วอร่อยจริง เขา แอมวันนี้มาฝากด้วย มังคุดลูกเล็กๆ เราแกะยังไงอะมังคุดลูกเล็ก
บีบเอา
ๆ บีบตูดจ้ะ
ปลายมันอะ
ไม่เขาต้องบีบตูด
บีบตัว
พอบีบตูดเสร็จแล้วก็จะนี่เห็นไหมเป็นวิธีการแกะมังคุดง่ายๆ ที่เราโง่มานานแม่งกูเพิ่งรู้มา3 เดือนที่แล้วแกะอย่างนี้ <laughs> ใช้มีดปอกตั้งนาน <laughs> นี่ ดู เอากล้องไหน
อย่ายั่วมากกูหิว
เดี๋ยวนะ ใครอยากกินรีบมาเอานะอุ้ยหล่นเสียดาย